วันนี้เรามากาแฟกินตรง ร้านบูโกอยู่เส้นเลียบด่วนนะฮะ ซึ่งก็จะมีพวก สัตว์เลี้ยงด้วยไม่รู้เขาเปิดไหมนะแต่เราเข้าไปบูโกก่อนแล้วกัน นี่ฮะ Bluegold Roaster Specialty Coffee สวัสดีครับ โอ้ เย็นจัง <laughs> เย็น
ทานกาแฟไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ร้านจะมีกาแฟ2ตัวนะครับมีเป็นตัวพรีเมียมแล้วก็ผสมขี้ชะมดนะครับถ้าชอบเข้มๆแนะนำเป็นพรีเมียมนะครับถ้าชอบนุ่มๆแนะนำเป็นผสมขี้ชะมดนะครับ
อ๋อเหรอขี้ชะมดจะนุ่มๆเหรอ
ใช่ครับ
มาแล้วก็ต้องลอง ขี้ชะมดก็ได้
ครับผมเป็นตัวไหนดีพี่
ที่แบบนี้คืออะไรอะครับที่
อันนี้จะเป็น Civet Deck Coco ครับจะเป็นผสม นมมะพร้าวพี่
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นผสมพวกผลไม้ครับส้มครับ
ยูสุเลยนะเหรอ
สับปะรดอะไรอย่างเงี้ยนี่จะเป็นผสมส้มครับ แต่ว่าเป็นธรรมดาก็มีพี่เป็นแบบ Civet Megano อะไรเงี้ย
เป็น ไอ้ตัวนี้คือเม็ดขี้ชะมดใช่ไหม
ใช่เป็นผสมขี้ชะมดนะครับไม่ใช่ยังไม่100%
อ่ะ อ๋อยังไม่ 100%
ถ้า 100%จะเป็นตัวข้างบน
ตัวบนอ๋อแต่ว่าตัวบนมันคือร้อนอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไม่ถนัดร้อนเลย
จะเป็นช็อตอย่างเงี้ย
อ๋อครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขอผสมก่อนก็ได้
ครับ
เอาเป็น ตัวคาปูก็ได้ครับ
ซิเวตคาปูนะครับ
เย็นเย็น
เย็นครับผม นี่ครับบรรยากาศร้าน บูโกน่าจะมาจากชื่อนกแก้ว น่าจะเป็นชะมด ครับผม นี่ ครับผม ตัวนี้คือบูโก ซีเวต คาปูชิโน่ที่ผสม เมล็ดขี้ชะมดนะฮะ ไม่ได้ pure นะ ถ้า pure เราต้องกินมันแบบ premium coffee ซึ่งเป็นร้อนเป็นช็อต อันนี้เราขอผสมก่อน <laughs> ครับผม บูโกนะครับ ตัวนี้ที่เราสั่งไปเป็นบูโกซีเวต ตัวคาปูชิโน่ คือจะผสมเมล็ดของ เมล็ดขี้ชะมดอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ pure นะเป็นผสม แต่ก็นั่นนะได้ลองแล้ว กลิ่นกาแฟชัดมาก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า ไอ้กลิ่นที่บอกว่าจะเป็นกลิ่นกาแฟขี้ชะมดนี้ มันจะประมาณไหนนะ แต่ว่าไอ้นี่ มีละมีนอกเหนือจากที่ผมเคยกินแล้ว ก็น่าจะเป็นตัวนี้ป่าว อีกอันนึงเป็นกลิ่น cinnamon เราไม่นับ หอม อย่างที่บอกว่าถ้าลองก็ต้องลองตัวที่เป็นแบบขี้ชะมดแบบเพียวๆ แต่มันไม่ต้องเป็นร้อนนะฮะ แน่นอน บูโก้ที่จริงแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น mini zoo ด้วยนะ ก็จะมีแบบพวกสัตว์มีพวก โอราโค แมวโอราโค แมวป่า พวก ลิง พวกอะไรที่แบบเป็น เรียกว่าอะไรเป็น exotic pet นะ แต่ว่า ตอนนี้เขาไม่ได้เข้าไปเล่นกับน้องธรรมดา คือถ้าตอนที่เขาเปิดทำปกติเขาจะให้แบบ สามารถไปเล่นกับสัตว์ได้ แต่ว่าวันนี้ก็ยัง safe อยู่เนาะ อาจจะมองได้จากข้างนอกเดี๋ยว ทีนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยไปเดินดู ที่เห็นคือตอนนี้เราเห็น นกแก้ว อ๋อ บูโกน่าจะมาจากนกแก้วบูโกนะ แต่ตัวที่เห็นข้างนอกเนี่ยน่าจะเป็นตัว นกแก้วอะไรวะ ไม่รู้แต่ พื้นที่ร้านน่ารักมาก เดี๋ยวจะให้ดู เราจะเห็นว่ามันเป็นแบบลักษณะของหลังคาสูง จั่วสามเหลี่ยมนะฮะพื้นที่ด้านหลัง ประดับประลายสีทองแดง ด้านใน แล้วก็ประดับไฟสีนะฮะหลังคาด้านข้างเป็นกระจก นะกระจกใส ส่วนตรงนั้นก็จะเก็บตัวเครื่อง คั่วกาแฟไว้ ในด้านหลังเนี่ย ตรงนี้คือทางด้านเข้าที่เราออกมา ด้านนอกก็จะจัดสวนนะตรงนู้นเราจะเห็นว่าจะเป็นแบบที่ สัตว์เลี้ยงต่างๆตรงนี้เห็นไหม นี่ นี่ นี่เห็นไหมตรงนี้ มีเจ้านกแก้ว ซันโคนัวป่ะ ซันโคนัวไม่รู้ว่าผมเรียกไม่ว่าถูกเดี๋ยวเราค่อยออกไปเล่นกัน นี่เรานั่งกินกาแฟกัน อ๋อเมื่อกี้ก็มีเด็กๆดื่มมืออยู่เนาะ สายสัตว์แปลกก็น่าจะสนุก มาเดินอุตส่าห์มาถึงนี่ละ บูโก้ ไม่รู้เห็นไหมนะตอนนี้เรามาไปดู เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูในบริเวณนี้ มีอูฐด้วยเอาไงดีเอาจากอูฐก่อนแล้วกันโอเคไปดูกัน โอ้อูฐตัวใหญ่มาก เคยเห็นจากรูปไหม ที่นี่ก็เป็นมินิซูเลยนะครับตัวใหญ่มาก ความสูงอูฐน่าจะแบบ เท่าไหร่วะเนี่ย น่า2 เมตรครึ่งอ่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ กลัวมันดุ กลัวมันเตะ เขากินหญ้าแห้ง มองหน้าด้วยต้องสงสัยละ ใครมาวะ เคี้ยวเอื้องด้วย อย่าถุยน้ำลายใส่นะ ยำยำยำ อย่าถุยน้ำลายใส่นะ <laughs> ตัวใหญ่มาก ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ ข้างหลังบนหนอกก็จะเป็นแบบขนขนปุยปุย น่าจะเพศเมีย น่าจะเพศเมีย นะครับ ไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวผมขอถ่ายกับผู้หญิงเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับคนก็ไซส์นี้เลยนะ ดูดิ แล้วนี่ก็คือ หางจะเป็นแบบนี้ เป็นผู้แบบนี้นะครับ อันนี้คือ เม็ดอึเขา กลมๆเท่าเม็ดอินทผลัมเลย โอเค เดินดูกันต่อ ว่ามีอะไรให้ดูอีกไหม ให้ดูอูฐอีกตัวนึงก่อน ตัวใหญ่มาก นี่นะครับ จะได้ปรับแสงสว่างให้ น้องอูฐ มีหำไหม ตัวผู้ตัวเมียว่ะน่าจะตัวผู้นะ ถ้าตัวเมียอยู่ ทำไมทำปากจูนะน่ะ ขนตากลมเลย ตรงนี้เขาจะมีแบบ ฟางข้าวอาหาร นี่น้องม้าแคะ เห็นไหมเห็นผ่านตะแกรงทำไมยืนเศร้าอย่างนั้นนะเอ๊ะ ม้าแคะหรือลา เอ๊ะ เขาดูกันยังไงอะ นี่ น้องเหมือนอียอเลยอะ อียอมเป็นลาเนาะ ทำไมยืนสงบแบบนั้นอะลูก ตัวน่าจะประมาณ ถ้าตรงครึ่งนึงก็น่าจะเมตรนึงอะความสูงนะ ผมเคยเห็นในคลิปว่าตอนที่เขาเปิดให้เล่นก็คือเขาให้คนขี่ น้องเลยนะ แต่เด็กๆนะ ยิงไหนเศร้าจัง โอเคเราเดินดูต่อนะครับ นี่ตัวอะไร ไม่รู้ นี่ แลมโบกินี่ ไม่ต้องดูสัตว์แล้ว ดูรถโอ้โหแต่ปล่อยให้ฝุ่นจับเลย โอ้โห มันโฉบเฉี่ยวจริงๆแล้วนี่อะไร แมคลาเรน อ๋อขอดูโฉมหน่อยนะ จิก กรงแมวป่า เขาคงไม่ได้เปิดให้เข้าไปเล่น เสียงนก ไม่แมวป่าแหละแมวบ้านนอนอยู่เนี่ย อ๋อเป็นคาเฟ่แมว มันไม่เห็นตัวอื่นเลย ไม่มีมั้ง ธรรมดาจะเหมือนให้เล่นโอราโคอะไรตรงนี้ โอเค มันไม่ใช่ช่วงนะต้องยอมรับ ตรงนี้ มันไม่น่าใช่นกกระจอกเทศนะหรือแมวกระจอกเทศวะ สีขาว ก็รออยู่น้องอยู่นี่ อยู่นู้น ไม่กล้าเข้าไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้นก กลัวเขาตกใจ นกเลียป่ะ ก็เป็นสายพันธุ์นกกระจอกเทศแต่ว่าตัวเล็กกว่าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อนกเลียใช่ใช่เขาเขียนว่านกเลียเนี่ย อยากถ่ายเต็มตัวแต่ก็ไม่กล้ายื่นมือเข้าไป แต่ยื่นมือเข้าไปนิดนึง น้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วขอโทษ เราจะไม่รบกวนเขาเยอะนะข้อแรกคือเรากลัว ข้อที่สองคือเรากลัวเหมือนกันโอเค นกเลียไปต่อ ตรงนี้กรงอะไรอ๋อนี่ไง เฮ้ยมีลิงด้วยเหรอ ลิงอ่ะโคตรเท่ ไหนลิง โคตรเท่ ตัวนี้นอนอยู่ นี่มีอาหารคือเนื้อน่าจะเป็นเนื้อไก่นะ มีอยู่2ตัวโคตรเท่ ถึงเปิดให้เข้าไปก็ไม่กล้าเข้าไปเล่นหรอกทำไมตัวดูเปียกๆอะลูก ร้อนใช่ไหม ตอนนี้คือห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยไป เล่นกับนกก่อน อ๋อนี่ไง คาปิบาร่า ถ้าต่อไปมีบ้านนะ จะเลี้ยงมัน นี่ มีบ้านแบบมีที่อ่ะจะเนี่ยจะเปิดบ่อน้ำมาเลี้ยงแล้วมันขี้ก้อนใหญ่เชียว คาปิบาร่าน่ารักมากเลยมันเป็นหนูยักษ์นะครับหนูให้ใหญ่ที่สุดแล้ว ไม่เป็นพิษภัยอะไรใครเลย คาปิบาร่าเด็กๆชอบดูดิ นี่มีน้องอยู่ตรงนี้เล่นคาปิบาร่า อยากมี คาปิบาร่า นั่นแหละขึ้นมาโชว์ตัวโชว์ตัว เล่นกับน้องเล่นกับน้อง เล่นกับน้องไปเล่นกับน้องเลย นี่เราจะเห็นเด็กๆอยู่ตรงนี้นะ ยืนดูคาปิบาร่าอยู่ ทำไมไม่ไปเล่นกับน้องอ่ะ อากาศมันร้อนนะ เป็นผมนะผมก็นอน โอเค คาปิบาร่าเสร็จแล้ว ไอ้นี้ใช่ลิงเหรอ ลิงมันหน้าตาอีกตัวนะ โอเค เราไปหานกที่โวยวายกัน ถ่ายคาปิบาร่าก่อน เสียงโวยวายคิดถึงเลย ดูเด็กๆรอดูคาปิบาร่ากัน ทำไรพี่ นิ่งเลยนะ เขาก็จัดสวนแคคตัสเล็กๆน่ารัก โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมเสียงเราดังโวยวายอ่ะ ถ้าถึงเลี้ยงนกแก้วไว้ในบ้านไม่ได้นะถ้าแบบยิ่งคอนโดหรือแบบบ้านที่มีคนอยู่ใกล้ๆ เสียงโวยวายมากว่าไง ไม่เอานะไม่กินนะ โอ้ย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  อะไร ฟังไม่รู้เรื่อง ตอนนี้สัตว์ที่มีน่าจะมาประมาณนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย เสียงแซมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไหน อันนี้น่าจะเป็น snapping common นะ common snapping เผือกด้วย ไม่รู้อะไร common เหมือนกัน common เปล่าวะ common เนี่ย เพราะว่าเราไม่เห็นปากจะงอยมา โอ้แล้วตัวไซส์ใหญ่ซะด้วยนะดูนะฮะในบ่อนี้มี2ตัว ตรงนู้น ต่อญี่ปุ่น ไม่โฟกัสซะงั้น ตัวใหญ่แล้ว โอ้นี่มีเต่าญี่ปุ่นเผือกตัวหนึ่ง เผือกตาแดงด้วย albino หรือ albino โอ้แต่ alligator เอ้ย ไม่เห็นด้านหน้า ก็เห็นจะงอยปากอะแต่ว่าจากกระดองแล้วน่าจะเป็น common snapping นะ เผือกด้วยหายาก ตรงด้านหน้าจะมี fennec fox เนาะหูใหญ่ น่ารัก อยู่นิ่งๆนะแต่ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าไปเล่นน่ะ ตรงโน้นมี caracal นอนอยู่ในกรงเล่นไม่ได้ แง่แง่แง่ เมื่อกี้ทักทายด้วย มี caracal อีกตัวอยู่ข้างในนู้น รอให้เขาแบบเปิดเต็มที่ก่อนแล้วครับอันนี้เขากำลังทำความสะอาด กรงอยู่ตรงนู้นมีลิง น้องลิงที่อะไรไม่รู้ เห็นไหมไม่เห็นมั้ง โอ้ยทอง โอนเล่นด้วยเลย โอเค เราก็ถือว่ามา ลองชิมแล้วนะครับกาแฟขี้ชะมดเนาะ นี่ครับบูโกแต่นี่คือส่วนด้านหน้านะ คือด้านในที่เราเข้าไปเมื่อกี้คือด้านในโน้น มีด้านหน้าตอนนี้ด้านหน้าเขาปิดเขาไม่ได้เปิดให้บริการในตอนนี้นะครับถ้าเข้าต้องเข้าไปข้างในแล้วก็ ยังไม่สามารถเล่นกับน้องสัตว์ ต่างๆได้เนาะ น่าเสียดาย อยากเข้าไปเล่นด้วยเราค่อยไว้โอกาสหน้าที่เขาเปิดเต็มที่เดี๋ยวเราค่อยมาอีกทีโอเคครับ นี่กินอะไรกันดีวันนี้เรามากินกาแฟขี้ชะมดแล้ว เดี๋ยวผมบอกก่อนก็รสชาติก็โอเคนะมีกลิ่นที่แตกต่างจากกาแฟที่เคยกินนะอันนั้นนะมันหมายความว่าน่าจะเป็นกลิ่นของขี้ชะมดแหละ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสวัสดีครับ